สวัสดีค่ะ พบกับ Ammie Me Ma Show อีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอมมี่จะมา unbox กระเป๋าจาก Hermes อีกหนึ่งใบนะคะ หลังจากที่เฝ้าตามหาเฝ้าตามกดมานานมาก ในที่สุดแอมก็ได้มาครอบครองค่ะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งใบนะคะที่แอมใช้วิธีการสั่งผ่าน Hermes ออนไลน์นะคะ ใครที่ไม่มี เอส เอ ก็ต้องคอยเฝ้าดูในเว็บไซต์อย่างเงี้ยเนาะ ดึงออกมา เปิดออกมา เราก็จะเจอกล่อง Hermes แบบนี้นะคะ พร้อมกับถุงกระดาษ อุ๊ย อันนี้เป็นทรงใหม่ แอมไม่เคยได้ทรงนี้เลย เป็นทรงยาวค่ะ เปิดขึ้นมา โอ้คือจริงๆกล่องเขาแบบมีที่รัดด้วยนะ แต่อันนี้คือไม่ได้รัดน้องมานะคะ น้องมาพร้อมกับใบเสร็จค่ะ แล้วก็อันนี้คือการ์ดก็จะมาในซองสีขาวเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ อันนี้นะคะก็จะมีโลโก้ของ Hermes นูนลงไปแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ อีกอันนึงที่ได้มานะคะก็คือเป็นซองใส่ใบเสร็จค่ะ แบบนี้ค่ะทุกที ใบนี้นะคะก็คือ เป็น bride a brac ที่มาในสีส้มค่ะ นี่ อันนี้นะคะมาในไซส์ พี เอ็ม แล้วก็เป็นรุ่นธรรมดาค่ะ นี่ค่ะ โอ้ยสีแบบว่าสวยสดมากเลยโอเคค่ะ เรามาดูรายละเอียดน้องกระเป๋าไปพร้อมๆกันนะคะ ตัวน้องกระเป๋านะคะก็คือเป็น canvas นะคะแบบนี้ สัญลักษณ์ตัว H ตรงนี้นะคะก็คือจะเป็นการปักลงไปบน canvas นะคะ ส่วนหูอันนี้นะคะก็คือเป็นรุ่นธรรมดาเนี่ยก็คือจะไม่ได้มีลายอะไรนะคะ เป็นการเล่นสีสองสีของหูแบบนี้ค่ะ อะไหล่นะคะก็จะเป็นอะไหล่สีเงินค่ะ ตรงหมุดตรงนี้ก็จะสแตมป์คำว่า Hermes ตรงปลายซิปตรงนี้นะคะก็จะเป็นสัญลักษณ์ตัว H ค่ะ ส่วนตรงหัวซิปด้านนี้นะคะก็คือจะเป็นหนังแล้วก็มีคำว่า Hermes อยู่ตรงนี้ด้วยค่ะ ภายในนะคะเห็นไหมแอมยังไม่เคยมีรุ่นธรรมดาแอมมีแต่รุ่นพิเศษแอมเห็นข้างในมันจะเป็นแบบว่าเป็นตัว H เล็กๆๆๆนะคะ แต่นี้ในรุ่นธรรมดานะคะก็คือจะเป็น lining เป็นผ้าเหมือนกัน แต่ว่าลายเนี่ยก็คือจะเป็นเหมือนลายแบบเป็นลายแบบตัว V ตัว V ตัว V ต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลายผ้าอย่างนี้ทั้งผืนเลย เหมือนลายถุงผ้าของ Hermes อะค่ะทุกคนนี่ก็คือจะเป็นลายแบบอย่างนี้เลยค่ะ ด้านในทั้งใบเลยนะคะ มี pocket สองด้านนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ด้านหนึ่งจะเป็น pocket โล่งๆ ช่องใหญ่หนึ่งช่อง อีกด้านหนึ่งนะคะก็จะเป็น pocket สองช่องนะคะ นี่เป็นสองช่องเล็กค่ะ ใส่ของแยกกัน ส่วน tag ด้านในนะคะ ก็จะเป็น tag สีดำเป็น tag ผ้านะคะ นี่ค่ะ ค่ะ แอมจะมาเทียบในไซส์ พี เอ็ม นะคะ รุ่นธรรมดากับรุ่นพิเศษให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ข้อแตกต่างนะคะ อย่างแรกที่แอมสังเกตเห็นก็คือ canvas นะคะ ในรุ่นพิเศษเนี่ย คือโดยเม็ดของเม็ดของ canvas อันนี้จะดูแบบเป็นเม็ดที่ใหญ่กว่า เห็นชัดกว่านะคะ แต่ในรุ่นปกติเนี่ยก็คือเม็ดมันจะแบบเหมือนเหมือนละเอียดกว่านะคะ นี่ถ้าดูเทียบกันชัดๆ แต่จริงๆแล้วแอมรู้สึกว่ามันแทบจะแบบสังเกตไม่เห็นเลยอะค่ะทุกคน คือดูผิวเผินก็คือเหมือนกันเลยอะข้อแตกต่างอีกหนึ่งจุดนะคะ ก็คือที่หูอย่างที่แอมบอกไปค่ะ รุ่นพิเศษเนี่ยคือเขาจะเป็นเหมือนเหมือนทอ ทอเป็นลายของถุงผ้าเลยเนาะ เป็นลายแบบตัว V ตัว V อย่างเงี้ย เป็นลายทอขึ้นมาเลย ส่วนในรุ่นปกตินะคะ ก็คือจะเป็นเรียบๆไปเลยนะคะ เล่นกันแค่สีตรงนี้แค่นั้นเองค่ะ อีกหนึ่งจุดที่ต่างนะคะ ก็คือภายในค่ะ อย่างที่แอมบอกไปว่าภายในในรุ่นพิเศษเนี่ยค่ะ ด้านในเนี่ยตรงลายเขาเนี่ยจะเหมือนเป็นตัว H นะคะ ตัว H เล็กๆ เรียงติดกันติดกันติดกันทั้งผืนเลย ส่วนในรุ่นปกตินะคะ ก็คือจะเป็นลายเดียวกันกับถุงผ้า Hermes เลยค่ะ ก็คือเหมือนเป็นลายแบบว่าตัว V ตัว V ตัว V เรียงติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆเลยอะนะคะ แอมมาอยากได้รุ่นธรรมดา แต่ว่าแอมกดไม่เคยทันสักที จะไปทันเอารุ่นพิเศษเนี่ย แอมก็เลยโอเคเอามาไว้ก่อนไม่เป็นไร แต่อย่างที่เห็นกันเนี่ยค่ะว่ามันข้อแตกต่างมันอะคือแบบแทบจะแบบไม่ได้มีอะไรมากมายเลย แต่ว่าราคาที่บวกขึ้นมานะคะ จากรุ่นปกติเนี่ยมารุ่นพิเศษเนี่ยก็คือประมาณเกือบ สามพัน บาท แต่ที่สำคัญก็คือร้าน reseller ต่างๆที่เขามาขายเนี่ย เขาก็จะบวกไปประมาณหมื่นกว่าทั้งคู่เลยนะ ใบนี้ที่แอมเห็นในรุ่นปกตินะคะ ร้าน reseller ก็ขายอยู่ สามหมื่นสามพัน เหมือนกันนะคะ ยิ่งในรุ่นพิเศษเนี่ยบางร้านก็คือบวกไป สามหมื่นสามพัน สามหมื่นสี่พัน ไปเลยทีเดียวค่ะวันนี้นะคะก็ถือว่าแอมมา unbox นะคะ แล้วก็มา review ให้เพื่อนๆดูนะคะ จริงๆเพื่อนๆบางคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่า bride a brac เนี่ยเขามีสองรุ่นนะคะ ก็คือรุ่นปกติกับรุ่นพิเศษ ทีนี้เพื่อนๆก็จะได้ลองเปรียบเทียบแล้วก็ลองตัดสินใจดูนะคะว่าอยากได้รุ่นไหน แต่ถ้าถามแอมนะคะ ถ้าให้แอมเชียร์เนี่ยแอมรู้สึกว่าในรุ่นปกติอันเนี้ยน่าซื้อกว่า เพราะว่าด้วยราคาของน้องใบเนี้ยคือราคาไม่ถึง สองหมื่น เลยนะ ถ้าใครได้ยิ่งได้จากช็อปนะคะ ราคานี้คือแบบว่าโชคดีถือว่าราคาดีมากๆเลย เพราะจริงๆแล้วอย่างที่แอมเปรียบเทียบให้ดูค่ะ ความแตกต่างของมันคือชัดๆเลยก็คือมีแค่แบบ material ของหูหิ้วแล้วก็ lining ด้านในแค่นั้นเอง ซึ่งมองผิวเผินแล้วอ่ะก็แทบจะแบบไม่รู้ด้วยซ้ำอะค่ะ อืม ก็ถ้าใครมี เอส เอ นะ ก็ลองกระซิบถาม เอส เอ ดูนะคะ หรือว่าถ้าใครไม่มี เอส เอ แบบแอมเนี่ย ก็คือต้องลองเข้าเว็บไซต์บ่อยๆดูนะคะ เพราะว่า bride a brac ที่แอมเห็นเนี่ยเขาก็ปล่อยออกมาแบบ ก็ปล่อยออกมาเรื่อยๆนะคะ แต่จะบอกว่าถึงแม้มี เอส เอ บางคนก็ไม่ได้ได้ง่ายๆนะคะ บางคนอาจจะแบบต้องซื้อพ่วงด้วยซ้ำอ่ะ ก็ถ้าใครแบบไม่อยากซื้อพ่วงหรือว่าไม่อยากรอจาก เอส เอ ก็ลองเข้าเว็บไซต์บ่อยๆอย่างแอมนะคะ เราก็มีโอกาสได้ bride a brac อย่างนี้มาครอบครองค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปก่อน ครั้งหน้าแอมจะมา review อะไรมา unbox อะไรก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามด้วยนะคะ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรหรือว่ามีอะไรอยากพูดคุยอยากแชร์ประสบการณ์กันก็สามารถพิมพ์ไปที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ